เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้ป้าสั่งซื้อบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์มาค่ะ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูค่ะว่าข้างในจะเสียหายหรือเปล่า เพราะกล่องบูบี้มาเลยนะคะ เวลาแกะก็ระวังหน่อยค่ะ ดูแล้วเขาก็แข็งแรงสดชื่นดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะคะ โชคดีจังเขายังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ ไม่เหี่ยว ทีนี้เราก็เอาทิชชู่ที่เขาปิดหน้าดินออกนะคะ เดี๋ยวป้าจะเปลี่ยนกระถางค่ะ เพื่อที่จะได้ดูรากเขาด้วย ดินที่ใช้ป้าใช้ดินที่หมักกับขี้วัวเกินหนึ่งเดือนค่ะ แล้วก็ผสมด้วยมะพร้าวสับเล็กลงไป เพื่อที่ให้ดินเขาโปร่ง แล้วป้าก็จะรองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับเหมือนกันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็ตักใส่กระถางไปครึ่งกระถางนะคะ เวลาเปลี่ยนกระถางก็คือใช้นิ้วประคองต้นเขาไว้แล้วก็คว่ำกระถางลงค่ะ ก็ออกมาง่าย ตอนที่เขาส่งเขาก็จะให้น้ำมาเยอะจนแฉะนะคะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนกระถาง ตอนนี้ก็เติมดินไปให้เต็ม ถ้าเป็นมะพร้าวชิ้นใหญ่ๆเราก็เขี่ยออกนะคะ เขี่ยออกบ้างค่ะ แล้วก็กดดินเบาๆต้นนี้จัดว่าแข็งแรงนะคะ ได้สามใบกับหนึ่งหลอด เพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงแล้วก็รอดแน่นอนนะคะ ป้าก็จะเอาไปอบก่อนค่ะ ป้าไม่มีตู้อบ ป้าก็จะใช้วิธีการเอาบอนใส่ในตะกร้า แล้วก็ใส่ลงไปในถุงนะคะ แล้วก็จะมัดปากถุงให้แน่นๆค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปแขวนไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ นี่ป้าจะไปแขวนไว้ใต้ต้นไม้ ป้าก็จะอบประมาณสิบห้าวันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ